สวัสดีค่ะตานุแก้วค่ะนะคะดรธนากรพงศทรัพย์ค่ะ วันนี้จะมาคุยในเรื่องของน้ำยานะคะ ดึงสีคิ้ว ดึงสีสักตัว ดึงสีสักตานะคะ หรือเป็นเซรั่มชักสีนั่นเองนะคะ อาจารย์เคยใช้น้ำยาต้องต้องบอกว่าประเทศไทยนี่ไม่เหลือสักยี่ห้อที่ไม่เคยใช้ เมืองนอกใช้ก็หลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะ คือน้ำยาล้างคิ้วนะคะ น้ำยาดึงสีคิ้วเนี่ยนะคะ จะมีหลายเกรด มีหลายแบบ เท่าที่อาจารย์เคยใช้มา จนวันหนึ่งอาจารย์ก็เลยตัดสินใจอ่ะโอเค อาจารย์ก็ยอมรับว่าอาจารย์ไปซื้อนะคะ ไปซื้อสูตรมานะคะจากที่หนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาผสมนะคะ ส่วนผสมมีของน้ำยาจากเยอรมันด้วยนะคะ แล้วก็ไทยด้วยนะคะ จึงออกเป็น เอ็น เค Super Clean แปดแปดแปด นะคะ และอาจารย์ทำเป็นสองสูตร คือสูตรอ่อนโยนสำหรับผิวที่อ่อนแอ เป็นสเตียรอยด์ ลิ่มเลือดเบาหวานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ผิวแพ้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมีโรคประจำตัว อีกสูตรหนึ่งเป็นสูตร for body ก็คือสูตรเข้มข้นแข็งแรงสำหรับสีสักตัว สีที่มันเดมเข้มดำๆหรือผิวคนแข็งแรง จำเป็นต้องมีสองสูตรค่ะ มีสูตรเดียวไม่ได้ถ้าเอาสูตรเข้มข้นไปใช้กับคนผิวอ่อนแอ มันก็จะกลายเป็นแผลแห้งแห้งช้านะคะ ถ้าผิวแข็งแรงเอาสูตรอ่อนโยนไปก็กลายเป็นดึงสีออกได้ช้า เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องใช้สองสูตรแน่นอนนะคะทีนี้เราสองสูตรนี้อาจารย์บรรจุไป สิบห้า มิลลิลิตร ขวดละ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สิบห้า มิลลิลิตร ขวดละ สามพันเก้าร้อย บาท ต้องบอกเลยว่าราคาสุดๆแล้ว เพราะว่าอันนี้คือนะคะ ใช้น้ำยาอย่างดีทำนะคะ แล้วทีนี้อาจารย์ใช้ห้องแลบของฟิโอน่านะคะ เราจะมีการเรียนนะคะ ต้องบอกว่าเรามีการเรียนนะคะ สองวัน ทุกวันที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ของทุกๆเดือน สองวัน หนึ่งหมื่น บาท สองวัน หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ได้น้ำยาสองขวดได้ใบประกาศนียบัตรในการเรียน สอง วันนะคะ แล้วก็ได้ความรู้จากวิทยากรทั้งสามท่านนี้นะคะ ท่านอาจารย์ธนพรทางสุนทร เป็นเจ้าของฟิโอน่า เป็นเจ้าของแลบที่ทำผลิตน้ำยา แล้วหมอแพรวนะคะ อีกคนนึงนะคะ เป็นคุณหมอเรื่องผิวพรรณ แล้วก็เรื่องโรคประจำตัวต่างๆ แล้วก็อาจารย์นกแก้วนะคะ แล้วก็จะมีอีกคนนึงคือครูสาย ให้ความรู้สองวันนะคะ แล้วก็จะมีหุ่นลงคนจริง มีใบประกาศให้ด้วยนะคะ สองวันคือเรียน around the world มาก คือสามารถเรียนรู้ไม่ใช่แค่น้ำยาสองตัวนี้ น้ำยาลบขนาดสักพลาด สี skin ใช้ยังไง สกิด สักพลาดทำยังไง น้ำยา fading ทำยังไง น้ำยา drop สีคิ้วทำยังไง คือ คือเรียนรู้ในการแก้ทุกอย่างอย่างละเอียดครบวงจรเลยค่ะนะคะ ทั้งงานแก้ขึ้นโครงใหม่ทำยังไงผิวมีปัญหาอะไร ทั้งทฤษฎีและปฏิบัติ สองวันเต็มๆ คุณแบบว่าเป็นช่างมืออาชีพได้เลยนะคะ นี่คือการเรียนนะคะ เราเรียนสองวันนะคะ อาจารย์ต้องบอกเลยว่ามัน มันมีค่ามากสำหรับการเรียนสองวัน เพราะว่าการค้นคว้าเรื่องน้ำยาอาจารย์ค้นคว้ามาเป็นสิบปีนะคะ เรื่องแก้คิ้วพังอาจารย์ค้นคว้ามาสิบปี จนเจอเจอน้ำยาตัวนี้ ต้องยอมรับว่ามันคุ้มค่า คุณเรียนสองวัน หนึ่งหมื่น บาท ได้น้ำยาไปสองขวด คุณใช้น้ำยาสองขวดนี้ได้ประมาณ สี่สิบ คนอัพค่ะ ทำงานได้ สี่สิบ กว่าคนนะคะ ถ้าจะพูดกันในเรื่องของการอบรม อ่ะ เมื่อกี้คุยเรื่องเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เรียนสองวัน หนึ่งหมื่น บาท น้ำยาสองขวดนะคะ ถ้าคุยในเรื่องของการอบรมนะคะ อบรมคือไม่ได้เข้ามาเรียนในโรงเรียน อบรมออนไลน์กับครูสายค่ะ เราจะใช้เวลาอบรม หนึ่ง สอง สาม ชั่วโมงแล้วแต่คุณครูเขาจะเรียกอบรมนะคะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มนะคะทีนี้การอบรมออนไลน์จะมีสองแบบนะคะเอามีสองราคาดีกว่านะคะถ้าอบรมพร้อมน้ำยาสองขวด ราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทไม่ต้องเดินทางไม่ต้องมาเดี๋ยวคุณครูจะวิดีโอคอลคุยกันนะคะจับเป็นกลุ่มนะคะแล้วก็ซูมนะคะเรียนซูมกันแล้วเป็นกลุ่มแล้วก็บางทีก็ออนไลน์ตัวต่อตัวหรือ จะอะไรก็แล้วแต่มีวิดีโอวิดีโอคุยกันได้ตลอดนะคะกับครูสายนะคะครูสายจะอบรมนะคะสองขวดในราคา เจ็ดพันเก้าร้อย บาทได้ใบผ่านการอบรมได้น้ำยาสองขวดนะคะโดยไม่ต้องเดินทางมาเลยนะคะอันนี้คือ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทถ้าอบรมถ้าสมมติว่าไม่เอาสองสูตรอะคืออยากลองดูสักสูตรหนึ่งหรือว่า จะเอาสูตรอ่อนโยนไปลองดูก่อนนะหรือว่าจะเอาสูตรเข้มข้นไปลองดูก่อนที่แถวๆบ้านจะแบบปิงๆดำๆใหญ่ๆเลยเอาเข้มข้นก่อนก็แล้วแต่คุณนะแต่จริงๆไงก็ต้องใช้สองสูตรแต่บางคนก็ยังไม่มีเงินอาจจะมีทุนอยากจะลองเบาๆไว้ก่อนหรือมีเคสหนักๆรออยู่เนี่ยจะเอาไปลองดูเอาเข้มข้นไปเลยอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะคะอันนี้คือหนึ่งขวดนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะหนึ่งขวด ห้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมอบรม หนึ่งขวด ห้าพันเก้าร้อย บาทพร้อมอบรมนะคะถ้าสองขวด เจ็ดพันเก้าร้อย พร้อมอบรมนะคะแล้วก็มีเป็นใบผ่านการอบรมให้ด้วยหนึ่งขวด ห้าพันเก้าร้อย สองขวด เจ็ดพันเก้าร้อย อบรมนะคะอันนี้อบรมออนไลน์ถ้าเรียน หนึ่งหมื่น บาทสองวันค่ะที่สาขาเมืองทองธานีหรือกรุงเทพมหานครนะคะอาทีนี้น้ำยาเรานะคะสำหรับสูตร for body แรงนะคะสักตัวก็ออกค่ะนี่ให้ดูภาพไม่มีแต่งไม่มีแอปค่ะ นะ เป็นรูปแบบนี้เสร็จปุ๊บพอล้างปั๊บจะขึ้นดำขึ้นมาแบบนี้เลยเสร็จแล้วลอกออกมานี่เจ็ดวันยังลอกไม่หมดเห็นไหมคะ เจ็ดวันนี้ขึ้นล้างรอบเดียวเลยนะคะ ล้างรอบเดียวออกเยอะขนาดนี้คุณคิดดูดิ ออกเยอะมากล้างให้รอบเดียวออกเยอะมากเห็นไหมคะ ออกเต็มเลยนะคะอันนี้คือล้างสีจากตัวอ่ะมาล้างคิ้วปิงค่ะอันนี้คือสีสักตัวเลยนะเคมีล้วนๆอ่ะมาล้างคิ้วปิงค่ะ อันนี้สีสักตัวบวกสกรีนนะคะน่าสงสารลูกค้ามากเห็นไหมคะ ใหญ่ยักษ์ดำมากพอล้างปุ๊บจะเป็นแบบนี้ค่ะ ช่วงล้างนะคะจะเป็นอย่างนี้ค่ะสีดึงออกมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นเช่นนี้ค่ะ ล้างไปสองรอบแล้วก็ขึ้นโครงใหม่สวยไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะขึ้นโครงใหม่ แล้วก็อัดวิดีโอสัมภาษณ์ไปเรียบร้อยแล้วคุณคำนางเห็นไหมคะเจ้าของคิ้วถือคิ้วตัวเองนะคะ ตอนนี้ดูสวยงามอลังมากมีความสุขมากนะคะอันนี้ค่ะอันนี้คือล้างสีสักคิ้วที่เป็นเคมีเมื่อกี้สีสักตัวอันนี้สีสักคิ้วเป็นเคมีอ่ะมาต่อล้างสีสักตาค่ะนี่สีสักตาอย่างนี้ค่ะ เลอะเลอะเคลอะเคลอะอย่างเงี้ยเห็นไหมคะ เลอะเคลอะดำมากอ่า เราก็ล้างส่วนเกินแต่งให้มันเป็นสวยๆแบบนี้ค่ะให้เหลือ inner ข้างในแต่ข้างนอกล้างออกแล้วนะคะ ล้างออกแล้วนะคะเห็นไหมคะแต่จะเป็นดำนี้ดำๆเคลอะๆอย่างนี้แล้วก็ล้างออกให้เป็นแบบนี้ค่ะ ทำเป็น before after ให้เลยค่ะ นี่เป็นตาของคุณกันไลฟ์สดไปแล้วนะคะ สวยมากนะคะ อันนี้คือล้าง อายไลเนอร์นะคะ ล้างสีสักตานะคะ เราจะมีนะคะความรู้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นะคะ จะเดินทางมาเรียนด้วยตัวเอง สอง วัน หรือจะไม่มีเวลาก็สามารถเรียนออนไลน์ออฟไลน์ได้นะคะ ด้วยน้ำยาคุณภาพ เอ็น เค Super Clean แปดแปดแปด ตัวนี้ที่อาจารย์ตั้งใจผลิต ต้องบอกว่าตัดสินใจอยู่ สิบ ปี คิดค้นอยู่เอาจริงๆจังๆเลย หกเจ็ด ปีที่แบบคิด เอ๊ะ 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 ตลอดว่าจะให้น้ำยาตัวไหน ให้มันให้คนไทยใช้ได้ ราคาอย่าแรงถึง ห้าหกพัน เลยอะไรอย่างเงี้ย สัก สองสามพัน สามสี่พัน ยังพอได้นะคะ ให้มันได้ผลจริงๆ ตอบโจทย์สำหรับผิวคนไทยหรือตอบโจทย์ให้เกี่ยวกับงานสักจริงๆนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากนะคะ อยากเป็นตัวแทน ตอนนี้อาจารย์เปิดจังหวัดละหนึ่ง ตอนนี้ได้ สามสิบกว่าจังหวัดแล้วค่ะ เป็นตัวแทนจังหวัดละหนึ่ง อาจารย์จะสอนให้คุณเป็นครูจังหวัดนั้นๆ เป็นผู้รู้จังหวัดนั้นๆเลยนะคะ สนใจก็ทักอินไลน์ inbox เข้ามาได้ หรือจะซื้อน้ำยากับตัวแทนจังหวัดต่างๆของเราทั่วประเทศไทยทักเข้ามาได้ค่ะ จะซื้อน้ำยาจังหวัดนั้นๆก็ได้ อยากมาอบรมที่กรุงเทพก็ได้ อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ได้นะคะ ทักเข้ามาค่ะ ว่าจังหวัดไหนยังว่างอยู่ จังหวัดไหนไม่ว่างทักเข้ามาได้นะคะ